สวัสดีครับ สวัสดีกับ ชาวรถไถทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ L36 นะครับ มาปั่นนานะครับ คนที่ยังไม่มีรถนะครับกำลังมองหารถนะครับ ผมก็ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับผม อย่างวันนี้นะครับ L36 นะครับ ถ้าคนมีงบน้อยนะครับ ก็ สามารถเอามาใช้ได้นะครับ วันนี้เอามาปั่นนี่ครับผม ก็ทางนี้ก็ปั่น ดินเปียกนิดนึงนะครับ ก็ผลงานออกมาดูสวยนะครับ L36 นะครับ นี่ปั่นแต่ว่าเว้น ตรงนี้เอาไว้นะครับ ไม่กล้าลงครับ กลัวมันจะจมนะครับผม ผลงานของ L36 นะครับ ก็ทำได้สวยเหมือนกันนะครับ นี่ทางนี้ วันนี้มาทำคนเดียวนะครับ ผม7ไร่ใช้เครื่อง พ่นนะครับ ใช้เครื่องพ่นหรือว่าเครื่องหว่านข้าวนะครับ หว่านเสร็จแล้วก็พ่น พ่นเสร็จแล้วก็ ปั่นนะครับปั่นสำหรับคนที่อยากจะออกรถไถนะครับ L36 L40 L50 นะครับมือ1หรือมือ2ตามงบของเรานะครับอย่าง เคสที่ผมมาถ่ายแนะนำทุกคนนะครับ อย่าง ทุกบางท่านที่เขาเคยใช้รถมาแล้วนะครับเขามีความรู้แล้วนะครับ เขาก็จะเข้ามา คอมเมนต์นะครับ เชิงว่าโอ้ย เหมือนอวดรู้เหมือนอะไรนะครับ เหมือน รู้นิดรู้หน่อยก็อยากจะลงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่นะครับผมกลับคิดกลับกันนะครับ ว่าแต่ก่อนผมไม่เคยมีความรู้เลยในการใช้รถไถนะครับ ผมก็เลยทำคอนเทนต์แบบว่า เพื่อนๆนะคนที่ยังไม่รู้นะครับ คือนิดๆหน่อยๆนะครับ คนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับ ผมนิดๆหน่อยๆอย่างระบบพวก ระบบเปลี่ยนกรองนะครับ อันนี้เป็นกรองโซล่านะครับ อันนั้นเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เป็นกรองน้ำนะครับ กรองน้ำนะครับ ก็ อย่างพี่ๆท่านๆที่ไม่รู้ก็ไม่รู้จริง ๆ นะครับ อันนี้คืออะไร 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 อันนี้คืออะไรนะครับ ก็เลย <coughs> ทำคลิปนะครับคอนเทนต์ที่ว่า ให้พวกเราได้รู้นะครับ บางท่านก็ชอบ พิมพ์นะครับ พิมพ์มา เชิง ขี้โม้อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ผมก็ ไม่สนใจนะครับกะจะไม่สนใจนะครับกะจะทำไปเรื่อยๆตลอดนะครับ ก็คนที่มีรถนะครับ ก็ถ้า เข้ามาดูก็ช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ช่วยแนะนำเพิ่มเติม อย่างผมก็ไม่เก่งหรอกครับ แค่ เพิ่งใช้รถเหมือนกันนะครับ เพิ่งใช้รถมา2 ปี 3 ปีนะครับ เพิ่งได้คันนี้นะครับ เพิ่งได้คันนี้มานะครับ36ซื้อมา150,000นะครับ EP นี้นะครับ ก็มาพูดคุยกันเล่นๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะสนใจตัวไหนนะครับ รุ่นไหนก็ลองหาดูนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีไฮโดรลิกดีนะครับขับดูนะครับ อย่าซื้อรถออนไลน์นะครับผม แล้วก็รถมือสองตามจริงนะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าทำท่อดังนะครับ อย่าทำท่อดัง เพราะว่าเวลารถนะมันจะบอกอาการเสียของแต่ละจุดนะครับ เราจะไม่ได้ยินเลย เราจะได้ยินแต่เสียงท่อนะครับ ก็ทำท่อดังก็ได้แต่ไม่ดังมากนะครับ จะได้ฟังเสียงเฟืองเสียงอะไรบ้างนะครับ เวลามันเกิดอาการชำรุดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวไปปั่นก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ